วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ wrist mobility นะคะสำหรับคนที่ไม่ว่าจะเป็นดันพื้น burpee หรือว่าออกกำลังกายแบบที่ใช้มือเยอะๆนะคะ อาจจะมีปัญหาเจ็บข้อมือ หรือว่ารู้สึกว่าไม่สบายข้อมือได้ ก่อนที่จะออกกำลังนะคะ เราจะทำวอร์มข้อมือนะคะ ภาษาง่ายๆก็คือวอร์มข้อมือของเรานั่นเองค่ะอ่ะ เริ่มนะคะ มือประสานกันไว้ตรงนี้ แล้วก็บิดไปมาอย่างนี้หมุน ใช้วิธีการออกแรงดัด ออกแรงกด อย่างมือซ้ายกด อ่า มือขวากด มือซ้ายกด หมุนไปเป็นวงค่ะ หมุนเป็นเหมือนเลขแปด เพื่อให้กล้ามเนื้อกับเอ็นรอบๆข้อมือค่อนข้างอุ่นขึ้น บางทีมันจะมีเจ็บเนาะ เวลาเราทำงานเยอะๆใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ อันที่สองประสานมือไว้ แล้วก็ออกแรงดัด ออกแรงกด มือขวากด มือซ้าย อ่า หมุนมา มือซ้ายกดมือขวา เราจะรู้สึกตึงๆบริเวณตรงนี้ค่ะ อาจจะทำสัก ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ ห้าถึงสิบ รอบ ขึ้นกับว่าแต่ละคนมีความตึงขนาดไหน อาจจะมีความตึงที่ไม่เท่ากัน ถัดมาค่ะ ก็ประสานมือไว้แบบนี้ ออกแรงดันออกไป เราไม่ได้ดันไว้อย่างนี้นะ อย่างนี้แหละ คว่ำไว้ แล้วก็ดันออก มันจะยืดตรงบริเวณนิ้วข้างๆ ข้อมือข้างๆ นิ้วก้อยแบบนี้ดันออก ดันออกไป แล้วก็ดึงกลับเข้ามา ดันออกไป ประสานมือไว้แน่นๆ อ่า อย่างนี้ อันนี้ดันออกไปเลย หนึ่ง ฟลิปกลับมา เหยียดออก ปึ๊บ ฟลิปกลับมา ดันออกไป หมุนกลับมา ดันออก บางคนอาจจะรู้สึกตึงตรงบริเวณต้นแขนนะคะ ต้นแขนเล็กๆ อืม อ่า ทีนี้ใครที่รู้สึกว่าทำแล้วเจ็บ หรือตึงบริเวณนี้ จะสอนเทคนิคการกดได้ง่ายๆ บางทีการยืดแค่นี้ แค่นี้ไม่พอ เราจะออกแรงกดอีกนิดหนึ่งโดยการทำแบบนี้ค่ะ มือว่าง ฝ่ามือ นิ้วเข้าหาตัวเนาะ กดลงมา ออกแรงกด ถ้ารู้สึกว่ามันยังไปได้อีกก็ขยับตัวออก อ่ะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนด้านเป็นคว่ำบ้าง อันนี้จะหนักกว่าเมื่อกี้ที่ใช้มือเราหมุนไปมานะคะ มีแรงกดจากตัวเราอีกนิดนึง ออกแรงกด มาใกล้ๆนี่จะเห็นเลยว่ากล้ามเนื้อมันสั่นนะลิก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 อยู่นะ อ่ะ ถัดมาสำหรับคนที่ยังตึงมากๆ หรือว่าใช้กำลังมากๆนะคะ วางมืออย่างนี้ แล้วก็เอาท่อนแขนของเราอ่ะ ออกแรงกดลงไป อ่ะ แบบนี้ อันนี้เป็นการอุ่น จะวอร์มหน่อยๆ จะทำตอนก่อนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทำตอนจบแล้วก็ได้ อันนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเล่น burpee แล้วทำนะคะ อันนี้ทำคอมพิวเตอร์ ทำงานออฟฟิศซินโดรม พวกนี้ก็กดได้นะคะ อ่ะ เปลี่ยนด้าน อย่าลืมทำสองข้างให้เท่ากัน การกดนะคะ อาจจะกดค้างสักแบบนับห้าวินาที แล้วก็ยก ห้าวินาที แล้วก็ยก ให้เลือดมันไหลเวียนได้มากขึ้น เพื่อนๆที่เจ็บข้อมือนะคะ จากการเล่น burpee หรือจากการ push up ลองทำวิธีนี้ดู เดี๋ยวอาการจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ